เออสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เปิดตำนาน บ่อเกลือ บ่อต้มเกลือสินเธาว์ของหมู่บ้านท่าสะอาด นะครับ ซึ่งอยู่มาเกือบร้อยร้อยปีแล้วแหละ อันนี้เป็นลักษณะของการ ต้มเกลือ แบบดั้งเดิม แบบแบบดั้งเดิมต้ม เชื้อเพลิงที่เป็นฟืนนะครับ เราจะเข้าไปดู หม้อบักใหญ่ครับมาหือมาเอาน้ำเกลือเข้มๆมาใส่ เด้อครับเด้อเดี๋ยวเด้อ ครับ อันนี้ก็หม้อใหญ่ตอนนี้เอาน้ำเกลือใส่แล้วก็มีฟืน เป็นเชื้อเพลิง เราก็ไปขนฟืนจาก หลายแห่งมานะครับ เมื่อเกลือมันแห้ง นะ เราก็จะตักเกลือขึ้นมา ทำให้โอเคกรองแบบนี้แล้วก็กรอกใส่ถุงถุงถุงละจักโลนี่ จักโลหึ
ถุงละโลค่ะอันนี้
ครับถุงละโลแล้วก็ส่งขาย นะ อันนี้ก็ทำแบบนี้ใน ตำนานการต้มเกลือ นะครับ เตามหึมาแล้วก็หม้อมหึมา ที่เอาน้ำเกลือใส่แล้วก็เคี่ยวไปทั้งวัน เพื่อจะให้ได้เกลือที่ เป็นเม็ดเกลือแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกลือสินเธาว์ที่ สะอาดสวยขาวมีคุณภาพต่างจากเกลือทะเลนะครับมองไปทางโน้นเราก็จะเห็นตูบเกลือนี้เป็นเพียงหนึ่งในตูบเกลือนะครับ มีอีกเยอะในบริเวณนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ อันนี้ก็เป็น แถวนี้ก็เป็นบริเวณ ตูบเกลือนะครับ ที่เรียกว่าตูบเกลือ นะเราจะลงไปดู ที่บ่อน้ำ ในสมัยโบราณที่เอาน้ำเค็มขึ้นมา เพื่อจะเข้ามาต้มมาเคี่ยว นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับครับบริเวณนี้ในสมัยโบราณนี้ไม่จะมี บ่อน้ำบ่อน้ำเค็มนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าเวล หรือพิทเป็นบ่อที่ลึกเป็นร้อยร้อยสองร้อยเมตร เป็นบ่อเล็กๆ หลายๆบ่อนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้นะครับ ทีนี้ลูกจ้างหรือว่าคนงานที่ทำงานในการต้มเกลือนี้ก็จะพายเรือใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ครับ มาที่จะเอาน้ำเกลือขึ้นมาจากบ่อลึกนี้ โดยใช้กรรมวิธีเดิมๆนะครับเด้อสมัยโบราณนี่จะเอาน้ำเกลือขึ้นมาใส่เรือใหญ่ๆ แล้วก็พายเรือไปสู่ตูบเกลือเพื่อการต้มนะครับแถวนี้ก็เป็นแม่น้ำสงครามนั่นเองถ้าดูดีๆเนี่ยเด้อครับเด้อไอ ริมน้ำสงครามสองฝั่งนี่ห้าหกกิโลจนไปถึงหมู่บ้านท่าสะอาดนี่ยาวเหยียดนี่จะมีตูบเกลือสองฟากฝั่งเรียงรายกันไปเป็นนับเป็นพันๆนะครับแล้วก็ต้มเกลือแล้วก็ขนฟืนมาโอ้ย ม่วนซืนครับสนุกสนานชีวิตการต้มเกลือนี่ไว้รับได้นอนนะครับเนาะเป็นเมืองใหญ่ๆเลยล่ะ ลองมองดูแถวนี้นะครับ ขึ้นไปทางโน้นอีกสองกิโลก็จะมี ตูบเกลือเรียงรายกันสองฟากฝั่งของแม่น้ำสงครามนี่นะครับเด้อ และทุกคนก็จะมาขนน้ำเกลือตรงนี้ เป็นน้ำเกลือที่บ่อลึกจะมา ครับอันนี้ก็สูบน้ำเกลือ สมัยใหม่เฮาเนาะครับนอกจากสูบน้ำเกลือ โดยใช้เครื่อง นะคำว่าใส่ในหม้อให้เต็มเลยนี่ นะแล้วก็ฟืนใส่แล้วก็เป็นไงที่เริ่มต้มตอนนี้ อันนี้เพิ่นก็ขนฟืนใส่ทีละด้นละด้นนะทีละดุ้นนะครับเนี่ยโอ้มีไฟอยู่แล้วเนี่ย มีถ่านอยู่แล้วมีเชื้อเพลิงอยู่แล้วก็คนเติมเข้าไปเพื่อจะต้มนี่แหละให้ได้เมื่อมันน้ำเกลือมันแห้งเกลือแห้งก็จะมีการตัก เนาะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแบบง่าย ง่ายจะกระเมื่อยเมื่อยจะกระคุ้มก็ได้เงินได้ทองเพิ่นก็พอได้อยู่ได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แม่นบ่ครับ ฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว เนาะ <laughs> บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแม่นบ่ครับเพราะงั้นไปก็ต้องขยันขันแข็งเนี่ยเป็นแม่ครับ บ่ขยันบ่ได้สิกินหยังแม่นบ่ ครับโอเค <laughs> ก็เป็นตะม่วนอยู่เพิ่นเนาะอันนี้ก็ฟืนขนมาไว้ นะก็ใส่เข้าไปในเตานี่แล้วก็ไฟก็ลุกแล้วนี่แล้วก็ต้มเนี่ยครับครับเนี่ย นะครับเออพัก ในสมัยโบราณของเรานะครับ อ่าก็อ่าเกลือพวกนี้เราไม่ได้ใส่ถุงแบบนี้มากมายแต่ก่อนนี้เราใช้อ่านะสารเป็นกระทอเล็กๆนะครับโดยใช้ไม้ไผ่หรือใช้ใบตองเป็นกระทอที่เป็นไงกลมๆและสูงขึ้นมาเราก็ใส่นะเป็นกระทอกระทองั้นขายราคาที่เป็นไงตามราคาที่ <coughs> ที่จัดไปอันนี้เป็นถุงแล้วก็ในสมัยโบราณนี้จะมีเกวียนมาจากหมู่บ้านต่างๆวันละสี่สิบห้าสิบเล่มนะครับขนข้าวขนปลาขนปลาร้าขนกล้วยขนอ้อยซอยแซนะครับมาแลกกันมาแลกเกลือเอาข้าวเปลือกมาเอากล้วยมาเอาอ้อยมาหมักข้าวมา มาแลกกันเขาเรียก bartering system นะตอนนั้นก็เป็นไงเราต้มเกลือเราไม่ได้ทำนามากเราก็ได้เกลือเราก็ได้ข้าวกิน ได้ผลไม้รากไม้เอามาแลกกันนะครับแต่ก่อนเนาะสมัยโบราณละทวยนะครับนั่งก็หลับเดินก็หลับยืนก็หลับนอนก็หลับเพราะมันเหนื่อยมาก คนงานบ่อต้มเกลือนี่จะเหนื่อยอ่อนมากนะครับ เพราะว่าต้อง นั่งเฝ้าวัน วันหนึ่งจะต้องเป็นไงตักเกลือขึ้นมา เพราะมัน เมื่อเกลือได้ที่แล้วแห้งเต็มที่แล้วก็ต้องตักเกลือแล้วตักแล้วก็ต้องเอาน้ำเกลือนะครับ ใส่เข้าไปในหม้อและขนฟืนใส่เข้าไป นะครับจะเป็นงานที่เหนื่อยอ่อนนะครับ ตามแม่น้ำนี้ ตอนนี้ก็มีปลานะครับ น้ำแห้งแล้วแต่ก่อนนี้ท่วมหมดเลยแถวนี้เป็นแก่งเลยครับ ท่วมเบิด แต่ก่อนนี่ตามที่ว่าวนะครับเมื่อตามเส้นทางนี่สิบ สิบกิโลสองฟากฝั่งเนี่ย จะมีตูบเกลืออ่าแบบนี้ครับ แต่ก่อนมุงหญ้าครับเลี้ยงกันไปครับ นะเป็นเหมือนเมืองใหญ่ๆที่ไม่หลับไม่ไหล นะครับ เรืออ่าก็จะเดินทางพลุกพล่านอ่าไปตามเส้นทางนี้เข้าไปสู่หมู่บ้านท่าสะอาดหรือเทศบาลหรือตำบลท่าสะอาดนะครับ ขนเกลือทางเรือ แต่ก่อนแถวนี้จะไม่มีถนนตอนนี้ไม่ไม่มีบอกไม่มีตูบเกลือ ทุกอย่างจะขนทางเรือแล้วก็เดินทางสัญจรตามแม่น้ำนี้ นะนะตูบเกลือก็เป็นไงยาวเหยียดเป็นตลาดใหญ่ๆนะภาพนั้นเราไม่เห็นอีกแล้วมันอยู่ในตำนานแต่ว่าผู้พูดวัยรุ่นหกสิบบวกๆนี้ได้อยู่ได้เห็นตอนนั้นนะครับ เป็นเด็กๆนะชีวิตตอนนั้นตื่นเต้นคึกคักเป็นเมืองใหญ่ๆเลยครับ ยิ่งกว่าตลาดจตุจักรหรือหรือตลาดสำเพ็งเลยนะครับ หรือพาหุรัตครับ อันนี้ก็เป็นอีกตูบหนึ่งที่ยังต่อไปนี้ก็จะเป็นไงมีการต้มแล้วก็จะเป็นไงมีกิจกรรมคลึกครื้นไปละครับ อันนี้ลักษณะของตูบเกลือก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็ นะครับนะก็ไม้หรือที่เรียกว่าไม้ฟืนหรือไฟวูดนะครับที่เราไปหาตัดมาแต่ช่วงนี้ก็มีไม้ยาง ก็ไปขนไปซื้อไม้ยางมานะเพื่อจะต้มเกลือพวกนี้ นะครับ แต่ก่อนก็มีไม้ในป่าอ่าก็ไปตัดขนกันมานะลำเลียงใส่เกวียนมา ใส่รถมา อ่าขนแพมานะครับ นะเอออันนี้ก็เป็น นะเตานี่ห้อนขนาดนี้ครับได้เพื่อเอาฟืนใส่หลาย เนาะอย่าลงโดดเข้าไปเด้อ โดดเข้าไปเราบ่รอดเด้อ <laughs> อ่ะทีนี้ก็มาดูนะครับเนี่ยอ่ะโอเคนะหม้อใหญ่มากเลยเอาน้ำเกลือใส่แล้วก็เคี่ยว อ่าเคี่ยว เคี่ยวหลายชั่วโมงเพื่อให้ได้เป็นเกลือที่ นะสำเร็จนะครับ ไอ้ไอ้น้ำเกลือที่สูบขึ้นมาเนาะตอนนี้ใช้เครื่องสูบครับแต่ก่อนนี้ใช้เครื่อง อาจจะต้องแบบว่าเป็นไงใช้เชือกดึงลากและใช้กระกระป๋อง กระแป๋ง หรือคุที่ใช้ที่เป็นตะกร้ากลมๆและเอาชันเอาชีเอามาปะให้ให้มันเป็นไงขนขึ้นมาได้นะแต่ก่อนทำอย่างนั้นสมัยโบราณแต่ตอนนี้ใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็จะเอาน้ำเกลือมาพักในบ่อใหญ่ๆนี้นะครับก่อนที่จะเอาลงในหม้อนั้นนะครับแล้วก็ต้มเคี่ยวโดยใช้ฟืนนานๆก็อ่าอันนี้เกลือที่เพิ่งต้มเสร็จนะครับ เอามองไปไกลทางโน้นก็เป็นตูบเกลืออีกตูบนึงนะครับตอนนี้ก็ยังพักอยู่ยังไม่มีการต้มเดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆอีกหน่อยนึงครับตอนหน้าน้ำนะครับแถวนี้ก็จะท่วมเป็น แก่ง น้ำเต็มไปหมด คนคนที่ต้มเกลือนี่เป็นไงเจ้าของตูบนี่ก็เป็นไงจะปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ต้มตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มน้ำเพิ่งลงอ่าเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ห้ามมาเบิ่งสภาพว่าตูบเกลือนี่มันเป็นจังได ครับตอนนี้ปิดไปแล้วก็ อาจจะมาเริ่มใหม่ครับ อันนี้ก็แสดงเห็นถึงว่าหม้อเกลือนะครับเนาะ หม้อเกลือเป็นใน โลหะที่ใหญ่โตมากเอาน้ำเกลือใส่เพื่อจะต้มตรงนี้ก็ตามที่บอกก็คือเอาน้ำเกลือมาผักไว้ครับ นะอันนี้สภาพใหญ่ครับกระบวนการต้มเกลือพนฟืนเต็มเลยดิ ไฟลุกคักลุกแน่ ไอ้แม่นบ่
เว้าเสียงออกสดบ่เนี่ย
ว่าเสียงออกสดเลย ครับ <laughs> นะปาดไฟคือห้อนแท้ก็จะเป็นเกลือขึ้นมาได้มันบ่ได้ง่ายเด้อใส่ฟืนใส่ไฟ ปาด <laughs> ไปไปเบิ่งเพิ่นจะเอาเอาฟืนใส่เข้าไปในไฟนะครับ เนี่ยฟืนรุ่นใหญ่ๆที่เอามานี่ ครับ แม่นเพื่อจะได้เงินได้ทองเพื่อจะออกมาเป็นเกลือนี่ก็ยังยากอยู่เด้อต้มเป็นจักชั่วโมงนี่ฮะแปดชั่วโมง อ่ะเกลือกระขาวก็งามขนาดเนี่ย <laughs> อันนี้เพิ่งเอาน้ำใส่ใหม่ๆนะครับเด้อน้ำเกลือได้น้ำเค็มนะนี่ เออมันเป็นน้ำสงครามธรรมดาเด้อมันคือน้ำเกลือได้นี่ครับเค็มต้มมามันแล้วมันก็จะออกมาเป็นเกลือครับ <laughs> นี่ก็เป็น ตูบเกลือของพ่อใหญ่ในตำนานเด้อครับเด้อเพิ่นก็ยังเล่นน้ำไก่นี่ม่วนไปเนาะ พักผ่อนจากการต้มเกลือเนาะ
เออ
เออแม่นบ่ครับ
แม่
เนาะ
นแม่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 น
ต้มเกลือมาจากปีแล้วครับนี่
โอ้ยสี่สิบแล้ว
สี่สิบกว่าปีเริ่มต้มแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าตอนนี้ก็ต้มมาจนหัวงอกหัวขาว
เออ
หัวไม่งอกนี่แต่ก็มีประสบการณ์เนาะ
ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
คร
เลี้ยังลูกเลี้ยงหลานก็คือการต้มเกลือของคุณลุงนี่เนาะครับเนาะ
บ
บัดนี้เห็นอย่างใกล้ๆบัดนี้
บ้านนี้ก็เกลือไก่
<laughs> เออถ้าไก่ก็เป็นการพักผ่อนจากการต้มเกลือก็มาดูแลไก่ นะครับเนาะ
ไก่ชน
ไก่ชนสนุกสนานไปเนาะครับเนาะอันนี้ก็ผลผิดเกลือก็กำลังออกมาผลควัน ควัน